สวัสดีค่ะ สบายสบายสไตล์ฟ้ากัสซันนะคะ วันนี้ก็วันศุกร์ที่ 4 พฤศจิกายน 2565 ตอนนี้ก็ 10 โมงละ เมื่อเช้ามา 6 โมงเช้าก็ลงไปตีกอล์ฟ9หลุมกับแขกจากกรุงเทพนะคะ และเดี๋ยวนี้ก็เตรียมกฐิน อย่าลืมนะคะกฐินฟ้ากัสซันทุกปีพบปีละหนึ่งครั้ง พรุ่งนี้แล้วนะคะ วันเสาร์ที่ 5 พฤศจิกายนกฐินวัดป่าโป่งแยงแม่ริม วัดป่าโป่งแยงพัฒนาแม่ริมนะคะ ทอดประมาณพิธีจะเริ่มเนี่ย9โมงจนถึงเที่ยงนะคะ ส่วนช่วงบ่ายก็ ขอเรียนเชิญไปตีกอล์ฟที่ขุนตาลนะคะ แล้วก็ช่วงเย็นก็จะจัดงานเลี้ยงฉลองกฐินให้ เราจะทำอย่างนี้ประจำทุกปีค่ะ ปีละครั้งนะคะ ก็เก็บแต่ค่าแคดดี้300 ห้องพักอะไรเราก็ไม่เก็บนะคะ พักฟรีตีกอล์ฟฟรีปีละครั้งที่กัสซันขุนตาลนะคะ เพื่อเอาเงินมาสร้างสำนักสงฆ์โป่งแยงอันนี้ ให้จนมาเป็นวัดป่าโป่งแยงพัฒนารามแม่ริมค่ะ 15 ปีแล้วค่ะ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ขอบคุณนะคะ สาธุอนุโมทนาบุญทุกท่านนะคะกฐินฟ้ากัสซันเสาร์ที่ 5 พรุ่งนี้แล้วนะคะ 9 พยนะคะ 5 พยนะคะ 9 ถึง 12 นนะคะ อย่าลืมนะคะไปร่วมงานนะคะกฐินฟ้ากัสซันวัดป่าโป่งยางพัฒนาแม่ริมเสาร์ที่ 5 พยพรุ่งนี้นะคะ9โมงเช้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ